สุดตะลึง เมื่อนักวิทยาศาสตร์กำลังจะฟื้นคืนชีพสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่สูญพันธุ์ไปเมื่อ 65 ล้านปีก่อน บอกเลยว่านี่คือสิ่งที่โลกไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นอีกครั้ง เพราะนี่คือภารกิจฟื้นคืนชีพไดโนเสาร์ ล่าสุดนักวิทยาศาสตร์ได้ประกาศความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ พวกเขาสามารถคืนชีพหมาป่าไดวูฟได้สำเร็จ หมาป่ายักษ์ในตำนานที่เคยสูญพันธุ์ไปนานกว่าหมื่นปี แต่ภารกิจต่อไปมันยิ่งใหญ่กว่าที่ใครจะจินตนาการได้ครับ เพราะพวกเขากำลังจะคืนชีพไดโนเสาร์ แต่แทนที่จะเริ่มจากทีเร็กซ์พวกเขากลับเริ่มจากสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุด ไม่ใช่ด้วยฟอสซิล แต่ด้วยไก่ธรรมดาธรรมดา ใช่แล้วครับคุณฟังไม่ผิด ไก่ธรรมดาธรรมดานี่แหละครับที่กำลังถูกปรับแต่งพันธุกรรมให้ย้อนกลับไปเป็นญาติสายพันธุ์ของเจ้าเวโลซีแรปเตอร์ หลักฐานทางวิวัฒนาการบ่งชี้ว่า ไก่และไดโนเสาร์มีบรรพบุรุษร่วมกันครับ เพราะฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์จึงพยายามย้อนรอย DNA โดยการตัดต่อยีนของไก่ให้ค่อยๆ กลับไปมีลักษณะเหมือนไดโนเสาร์ยุคดึกดำบรรพ์อย่างเช่น การงอกฟันขึ้นมาแทนจะงับเมล็ดข้าวโพด หรือแม้กระทั่งมีหางยาวแบบเวโลซีแรปเตอร์ บางทฤษฎีเสนอว่าถ้าเทคโนโลยีล้ำพอ เราอาจสามารถสร้าง Dino Chicken ได้ สัตว์ลูกผสมที่มีรูปร่างไดโนเสาร์แต่มีระบบร่างกายคล้ายไก่ครับ นอกจากนี้ยังมีการทดลองตัดต่อยีนฮอกซ์เพื่อควบคุมรูปร่าง แถมนักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มยังสามารถทำให้ไก่ทดลองมีเล็บนิ้วเท้าแบบนักล่า หรือแม้กระทั่งสร้างจะงอยปากที่คล้ายจมูกไดโนเสาร์โบราณขึ้นมาแล้วด้วย และถ้าเทคโนโลยี CRISPR-Cas9 พัฒนาเร็วพอ อีกไม่นานเราอาจได้เห็นสัตว์โบราณเดินอยู่ในสวนหลังบ้านก็เป็นได้ แต่แน่นอนว่าทุกอย่างยังอยู่ในห้องแลบและต้องควบคุมอย่างเข้มงวด ไม่งั้น ถ้ามันหลุดออกมาไล่จิกนักวิจัยก็คงจบข่าว